ก็ถามว่ากดดันไหมถ้าตอบว่าไม่กดดันมันก็ไม่มันน่าจะไม่ใช่นะคะก็กดดันค่ะแต่ว่าคือเราก็ต้องเรียนรู้อะค่ะว่าเราแบบจะผ่านมันไปได้ยังไงก็คือ มันก็ได้ตรงนี้ด้วยก็ ก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆค่ะ
ค่ะเพื่อนๆเป็นไงคะเชียร์
อือหือเพื่อนๆนี่ให้กำลังใจมากแบบพี่เซตมาเลยพี่เซตมาเลยเดี๋ยวแล้วแบบเขาพยายามรับพยายามแบบรับไม่ให้มันชิดตะข่ายเพราะแบบเราเล่นใกล้ตะข่ายไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบโอ้โหพยายามรับพี่เดี๋ยวหนูรับหนูเดี๋ยวหนูช่วยต่อบอลเดี๋ยวหนูอย่างงู้นนี้โอ้โห
สร้างความมั่นใจให้เรามากขึ้น
ใช่ใช่ค่ะเพราะน้องน้องก็แบบว่า มาเลยมาเลยจะยังไงก็มาเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่มันคือมัน แบบมันอยู่ในเกมแล้วอะค่ะมันแบบคือโอ้โหตอนนั้นเป็นทีมแบบโอ้ไม่รู้จะพูดยังไงแบบคือก็แบบ เขาเรียกอะไรก็มันสร้างความมั่นใจให้เรามากเลยค่ะ
บอกแฟนๆนะว่า
ใช่ก็แมตช์สุดท้ายนะคะก็ ไม่รู้ว่าจะยังไงว่าเออจะได้เล่นไหมหรือว่าอะไรยังไงก็คือถ้าได้เล่นก็จะทำให้เต็มที่ค่ะก็ อืมผลแพ้ชนะมันก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ก็จะพยายามทำให้เต็มที่สู้ๆค่ะ